ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Tstillper นะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเกม Dragon Ball Z Budokai ภาคสองนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นเป็นทรังครับว่า จะสู้จะสามารถสู้ แบ็คโงกุลเวอร์ชันซุปเปอร์ไซย่าร่างสามได้ไหมครับทรังก็แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าร่างสามเหมือนกันครับ ว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ เราต้องมาดูกันนะครับ ทรังได้แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สามแล้วเรียบร้อยครับ แบ็คแบ็คโงกุลนี่ก็แปลงร่างมาเหมือนกันครับซุปเปอร์ไซย่าโรสขั้นที่สามมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะนะครับ ถีบหน้าไปนึงบาวูทั้งนี่ combo เร็วมากครับ ร่างนี้เป็นร่างที่บอกบอกได้เลยว่าเป็นร่าง full power ถ้าไม้ตายยิงรัวๆเข้ามายังถือว่าแรงอยู่ครับตอนนี้ แบ็คโงกุล พุ่งเข้ามาเลยโดนทั้งเตะหน้าไปทีนึง เหลาหน้ายับนะเขาเรียกอย่างนี้ครับ ระเบิดมาอีกนิดเดียวครับทั้งจะเป็นฝ่ายชนะแต่ว่าพลังทั้ง เมื่อเริ่มหมดแล้วต้องชาร์จใหม่ครับ ต้องชาร์จพลังใหม่ครับตอนนี้แต่พลังโจมตีไป โจมตีระยะไกลครับทาไม้ตายขึ้นมาไม่เข้าเข้าไม่เข้าครับ ไม่ค่อยได้เรื่องเท่าไหร่ครับท่าไม้ตายของทรังนี้ไม่ได้โจมตีแบ็คแบ็คโงกุลง่ายๆครับ แบ็คแบ็คโงกุลนี่คือเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าโรดขั้นที่สามนะแต่ว่าโดนทั้งเตะล่วงไว้แล้วครับ มาดูกันว่าทั้งจะสู้ไหวไหมครับ แปลงร่างครับตอนนี้แบ็คโงกุลแปลงร่างเป็นซุปเปอร์ไซย่าโรดขั้นที่สามนะ พุ่งเข้ามาในทางเตะเข้าไปยังไงครับทางตอนนี้ เตะเลี้ยงหน้าแข้งตอนนี้สับหน้าแข้งไปเหยียบเตะเข้ามาพุ่งเข้ามาสับหนึ่งสองสามยิงระเบิดไปโอ้โหถึงขั้นเรียกได้เลยว่าสุดยอดครับพลังนี่เออล้นมาจริงๆครับตอนตอนนี้ พุ่งเข้ามายังไม่ได้เท่าไหร่นะ ตอนนี้ก็ต้องหาจังหวะช่วงชิงกันต่อครับ เตะเข้ามาพุ่งเข้ามาสับศอก สับสามยิงระเบิดไปถึงขั้นนี้ เลื่อนหลอดนี่ เหลืองเลยครับตอนนี้หลอดส้มแล้วตอนนี้ แบ็คงอกุลนี่หลอดส้มแล้วครับ มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะตอนนี้ทั้งก็ได้ชาร์จพลัง ใช้ท่าไม้ตายยิงเข้ามาอย่างไงครับตอนนี้ทั้งโอ้โดนยำครับทั้งโดนยำยับแล้วตอนนี้ โดนแบ็คงอกุลต่อยหน้ามา ถีมาต่อยมา แดกหมัดกันอย่าว่าแบ็คงอกุลนี่ชิงช่วงชิงได้ก่อนครับถึงกับขั้นลากพื้นนะครับตอนนี้ ทางดึงขั้นเตะมาลอยลอยละหลงขึ้นมาเลยครับ แต่ว่าแบ็คงอกุลนี่ก็เสียท่าให้กับทางไปอีกรอบหนึ่งนะ เป็นคู่ที่ไม่ธรรมดากันเลยครับสำหรับ คู่นี้โอ้โหโดนพลังอัดเข้าไปอีกที่อือหือ ยังไงนะครับทางจะสู้ไหวหรือเปล่าครับ ขึ้นเตายังไงมาขึ้นเตาได้แต่ว่ายังไงครับแปลงร่างไปแล้วครับ ถ่ายพลังขึ้นเตาอันติเมตมาโอ้ย ยังกันได้อยู่นะทางยังไงครับ แปลงมาครับท่าไม้ตายผมลืมท่านี้ไปแล้วนะว่ามันชื่ออะไรนะแต่ก็ไม่แต่ก็รู้ว่าเป็นท่าที่ รุนแรงครับท่าอันติเมตของทางเนี่ย ถือว่าสุดยอดจริงๆโอ้งอกุลแบ็กงอกุลโดนถีบหน้าทีนึง พลังหมดต้องชิงจังหวะตอนนี้แต่ว่าโดนคืนเหมือนกันครับทั้ง ทั้งคุณเตะขึ้นมา แบกมาครับทางไม้ตายอู้แบงกุลโดนในสองสามเมตรครับแต่ก็ ทำ damage ได้ดีอยู่พอสมควรเหมือนกันแต่ว่าหลบได้ครับทางอุ้ยอู้โดนพลังขึ้นเตาหลบไม่ทันครับตอนนั้น เสียจังหวะไปนิดเดียวครับตอนโดนเล่นยับแล้วทั้งตอนนี้ ยังไงครับหลอดเลือดนี่ขั้นสุดท้ายแล้วเลือดส้มครับทาง แปลงร่างมาครับพลังขึ้นเตาไม่ใช่พลังขึ้นเตาครับพลังอะไรไม่รู้ครับลืมชื่อครับแต่ก็ถือว่ารุนแรงครับ รุนแรงอยู่พอตัวอยู่เหมือนกันครับสำหรับทางนะ ทางมายังไงเตะหน้าไปทีนึง ยังถือเตะยอดหน้าไปสับหน้าไปยังได้อยู่ครับทางยังไงครับยังไงช่องมายิงระเบิดไปโอ้โหมาแรก ใครจะเป็นฝ่ายล้มกองกันมาดูกันครับช้าพลังครั้งสุดท้ายชิงมา ถ้าไม้ตายเต็มหน้าครับโอ้โหโดนหลอกครับ แบ็กมงกุลโดนทั้งหลอกครับยิงมาเบิดมาเพื่อให้พุ่งเข้ามาก็ใช้ท่าไม้ตายแต่ว่าแบ็กมงกุลก็ชิงแปลงร่างก่อน ในช่วงต้นเกมครับยังถือว่าได้ทางก็ตามมาครับขั้นที่สามเหมือนกันครับมาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับ ซุปเปอร์ไซย่าธรรมดากับซุปเปอร์ไซย่าโรดนะใครจะเป็นฝ่ายชนะ มาดูกันได้เลยครับตอนนี้ ทั้งโดน ยำมันโดนแลกกันไปแลกกันมาครับสองคู่นี้แต่ก็ ยังช่วงชิงพลัง ถือว่าทั้งยังได้เปรียบอยู่ยังไงแต่ก็ทั้งทำคอมโบติดแล้วครับยิงระเบิดไปยังถือว่าไหวอยู่นะ อันตีเมตมาครับทั้งยิงเข้าไปรัวๆที่หน้าครับโอ้โหแบ็กมงกุลถึงกับหน้าสั่นครับ ยังไงครับทั้งช่วงชิงต่อยหน้าต่อยหลังยังไงทั้งมาพลังหมดครับโอ้โหลืมดูกรอบพลังครับใช้พลังเยอะเกินไปครับพลังหมดโอ้โห ต้องรีบเร่งพลังแล้วก็แปลงร่างเป็นซุปเปอร์ย่าขั้นสามครับไม่งั้นนี่จะเสียท่ามันนะ เตะไม่ก่อนเตะเข้าไม่เข้าไม่เข้าครับแปลงร่างไม่ไม่ได้แปลงร่างเป็นขั้นที่สามเตะไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ต้องแปลงร่างก่อนนะครับขึ้นเตาเอาโหโดนขึ้นเตายัดหน้าไปครับแปลงร่างเสร็จนี่ แบ็คงอกุลนี่ใช้พลังสวนกลับมาทีเดียวแล้วก็ใช้ ultimate โจมตีกลับไปเช่นกันแต่ว่ามันก็โจมตีกลับมาลวกมาอู้ขึ้นเตาอู้ครึ่งหลอดแล้วตอนนี้อีกนิดเดียวครับทั้งจะหลับแล้วครับตอนนี้ยังไงครับต้องแก้สถานการณ์นี่เราชิงได้นะครับ ยิงสูงทานต้องรีบเข้าทำตอนนี้ไม่งั้นเราโดนโอ้โหอยู่ไม่ถึง สองขีดแล้วนี้พลังมาเตะไม่ครับต้องรีบๆครับตอนนี้ทั้งจะปิดพลังอะไรไม่ทั้งไม่น่ารอดครับตอนนี้จะไหวไหมครับอีกนิดเดียวทั้งถีบนะอู้ฮอนอู้หลบได้ครับยังไงครับหลบนะครับทั้งท่าไม้ตายยิงมายิงมามาไม่ค่ะไม่โดนครับโอ้โหแบบงกุลนี่ไม่ธรรมดาครับบอกเลยว่าพลังนี่ไม่ธรรมดาอู้ทั้งโดนถีบโอ้โหจบเลยครับตอนตอนนี้ แบ็คงกุลนี่ถึงว่า เป็นคนที่มีพลังโหดมากๆครับ พลัง โอ พี มากเลือดใกล้จะหมดแล้วก็ไม่ล้มสักทีครับ ผมยิงมาครับตอนนี้โอ้โหถ้าใครอยากรู้ว่าแบ็คโงกุลนี่เป็นใครก็สามารถไปดูได้นะครับในดราก้อนบอลภาคซูเปอร์นะครับ ตอนนี้ก็มีภาคไทยถึงตอนที่สิบหกหรือเปล่านะครับตอนนี้แต่ว่า ซับไทยนั้นจบไปแล้วให้คนไปสามารถไปดูไปติดตามกันได้นะครับใน ช่องทาง ออนไลน์นะครับตอนนี้ มาดูกันครับตอนนี้ทั้งจะปิดฉากได้หรือเปล่าครับทั้งโดนถีบหน้ายังไงทั้งหลบเข้ามาอู้โดนถีบจังๆครับทั้งหลบพลังได้พลังมาหลบได้อู้โดนพลังอีกแล้วครับทั้งโดนพลังแล้วก็โดน ต่อยมาที่นี่อู้ขึ้นเตาอีกแล้วครับ แบงค์โงกุลนี่ใช้ขึ้นเตาสุรุ่ยสุร่ายมากครับแต่ว่าเป็นการใช้พลังที่ถูกจังหวะครับ แบ็คโงกุลใกล้จะหมดพลังครับตอนนี้ หลอดของแบ็คโงกุลเหลือขีดส้มครับตอนนี้มาครับทั้งใช้ท่าไม่ตายเข้ามายังกันได้อยู่ครับ ทางต้องหาจังหวะครับเข้าทำครับเรียบร้อยครับถึงขั้น หลับไปอีกตามเคยครับตอนนี้ นี่คือเป็นการแก้แค้นครับตอนแรกตอนที่แบ็คโงกุลนี่บุกไปโลกอนาคตนี่ จัดการพวกทั้งสยับเลยครับตอนนี้ทั้งมาก็ จะมาจัดการครับไปฝึกในห้องกาลเวลามาครับได้ ร่างซุปเปอร์ไซย่าขั้นที่สามมาก็มาดูกันว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะครับตอนนี้ พุ่งเข้ามาเตะหน้าเตะหลังไปทีนึงใช้พลังยิงเข้ามาโอ้โหยิงบอมเข้ามาแต่ก็ ยังได้อยู่ครับแบ็คของคุณยังไม่เสียท่าเท่าไหร่ ultimate shot มาอย่างนี้อือหือไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ดูเหมือนดูเหมือนแบ็คของคุณจะจับทางได้แล้วครับ แต่ว่าทางก็ต้องหาจังหวะโจมตีกลับตูโดนแบ็คของคุณสวนกลับมาโอ้โหเรื่อยๆครับตอนนี้ ทางยังไงโดนถีบหน้าต่อยมาทีนึงหลบมาถีบหน้าใช่ไปทีนึงยังไงครับทาง เตะมาถีบหน้า ต่อยเตะมาถีบหลอดแตกครับตอนนี้กาดแตกครับสำหรับแบ็กงอกุล จะไหวอยู่หรือเปล่าครับตอนนี้พุ่งเข้ามา ใช้พลังต่อไปก่อนครับเข้าไปในโดนแบ็กงอกุลนี่สวนกลับมาแน่ๆครับ ใช้พลังต่อทาไม้ตายครับยิงเข้าไปไม่โอ้ไม่สะกิดเกาะมันเลยครับ ยังไม่ทำอันตรายเท่าไหร่นะ มาดูครับว่าใครจะเป็นฝ่ายชนะกันครับ ทางโดนเตะลอยไปนู่นนะครับตอนนี้เราหาจังหวะที่จะเข้าทำให้แบ็กงอกุลนี่ ล้มลงให้ได้ครับไม่งั้นเราจะโดนมันสวนกลับนะต้องรีบๆนะครับตอนนี้ทาง เตะยังเตะไม่เข้าครับทางอ้าวเตะเข้าแล้วครับตอนนี้พลังของแบ็กงอกุลหมดแล้วครับได้จังหวะแล้วครับตอนนี้ ได้จังหวะครับอย่าให้มันได้ใช้พลังขึ้นเต่าครับพลังขึ้นเต่าของแบ็กงอกุลเนี่ยแรงมากๆนะ เตะขึ้นมาทางยังไงครับหลบขึ้นมาทางหาจังหวะเตะหน้าไปยิงสับสองสับสามเรียบร้อยครับโอ้โหเป็นทางที่ชนะไปครับ
พี่บอกตรงๆ นี่มันทางของพี่ชัดๆ พี่บอกแล้วไงว่าของพี่กำลังขึ้น